เฮ้ กลับมาในช่วงที่สองแล้วค่ะ
เหรอ
ถ้าจะ
ติด
เอาแหกตาดูสิครับ
ติดติด
เอาติดต้องถามอย่างนี้
ท่านอาจารย์สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่ก็ถามว่า หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนหวัดดี ติดทำไมติดต้องเสียงดัง
อะไรนะ
ทำไมติดต้องพูดไม่รู้เรื่อง
เขาหูตึงมั้งเขาหูตึงมั้ง
ผมออกไปดูความติดข้างหน้ามาเมื่อกี้ก็จะมีเหล่าบรรดาที่เขาแต่งตัวอย่างเงี้ย
ไปไง อืม
ไปยืนวาดรูปนู่นวาดรูปนี่
ที่ไหนมีเหรอ
ข้างหน้านี่ไง
ไหน
ข้างหน้านี่
ไหน
ข้างหน้า
ไหน
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นสิ
เฮ้ย ไหนอะไหนอะติดก็ไม่ชอบนะ
เราโต
นี่ติดหรือนักเลงดมกาวเฮ้ยฮะทำไมอารมณ์ร้อนเงี้ย
ติดต้องอารมณ์ร้อน
อ่ะ
ติดต้องพูดไม่รู้เรื่อง
จริงเหรอจริงอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอก ไม่หรอกไม่ทุกคนหรอก
ติดเวลาเขาจะพูดอะไรเขาจะมีการปูคำพูดของเขามายาวๆก่อน
ไหนลองสิ
อื ม
การที่เราจะมานั่งทำรายการกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นลิขิตแห่งดวงดาว
อืม
เหรอ
ดวงดาวที่มีการเรียงตัวกันถึง7ดวงในรอบ100 กว่าปี
อืม
การที่เราจะมาเจอกัน3
นี่ติดหรือดาราศาสตร์วะเฮ้ยฮะมันจะมีดาวเดินอะไรเยอะแยะนักหนา
ผมไปดูอาจารย์คนหนึ่งก่อนหน้านี้แกพ่อพูดถึงเรื่องดวงดาว
นะ อาจารย์อะไร
เอาอย่าไม่เอาสิ
เอาส่งให้ไงส่งให้ฮาเลยเนี่ย
ไม่เอาสิ ไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอาสิ
ไม่มีอะ
เหรอ
รุ่นใหญ่ด้วย
เตรียมไม่ทัน
เหรอ
แกว่าผ้าที่เป็นล้าน
จริงเหรอ
โอ้ยแกไม่ได้ดูหรอก
ติดมากติดมาก
อืม
ศิลปินติดในบ้านเรามีอยู่ไม่กี่คนนะ
เหรอ
ค่ะ
ที่ติดดังๆฮะ
ก็เยอะแหละเยอะ
อืม
มีอาจารย์เฉลิมชัย
แหละ อ่า
แล้วก็มี อาจารย์โอ้ย รำคาญนี่จังเลยอ่ะเขาเรื่องของเราดีกว่าไป
ติดอ่ะ
เออ
ติดอ่ะอะไรอ่ะ
ติดกับสกปรกมันมีแค่เส้นบางๆกั้นอยู่แค่นิดเดียวจริงๆ
อืม
ติดมันต้องซกมก
อืม
นี่กางเกงไอ้เจ้าเบียร์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต่าง ไม่ต่าง
ของเจน
อืมเอาฮะ
นี่ของทีมงานค่ะบ่ง
ของเจน เจน
เหรอ
บอกว่าทีมงานเราสกปรกแค่ไหนนะคะ
คันมากเลยข้างในอ่ะ
ก็น่าจะคันแหละฮะ
คันมาก
ผมไปเกาข้างหลังนะ
อือหือ
ไม่ทันแล้วพี่
เดี๋ยวขออนุญาตติดวางก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มีพกกระเป๋าด้วยนะ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขาไหว้ตั้งนานแล้วเพิ่งมาไหว้
อืม
เพิ่งรู้สึกตัว
อ๋อไม่รู้สึกตัวเข้าเรื่องดีกว่าพี่ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้นะ
เชิญเชิญเชิญ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เข้าเรื่องกันที่เรื่องของดีไซเนอร์ค่ะ
อันตัวเราเข้าเรื่องดีที่ไหน
โอ้เยอะเยอะ ดีไซเนอร์
จะว่าไปเรื่องนี้ดีที่นั่น
นะนี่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  เอ๊ะไอ้นั่นมันจะดีดีที่ไหน
และเรื่องไหน
นั่น
มันจะดีดีที่นั่น
อ่ะ
ได้ปะล่ะได้ปะล่ะเขาต่ออยู่สองคนเนี่ย
ภาษาไทยเนี่ยไม่ได้เรื่องไม่ได้กระดิกเลยภาษาไทยอ่ะ
และที่นั่น มันจะดีดีที่ไหน
ฮะ
และที่นั่นมันจะดีที่ไหน
อ่ะ
อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
ก็ต่อ ติดเนี่ย
อะไร
ไม่รู้
อะไรของเขา
ของมันวะ
เรื่อง
ล่ะ
โอเคโอเคอ่ะเข้าเรื่อง
เกลียดมากเลยอะ
ข่าวเอาเรื่องอะไรออมเอาเข้าเรื่อง
เรื่องนี้ค่ะเป็นการเปิดตัวของบริษัทสิงห์ค่ะอีกสิงห์อีกแล้วนะ
เออ
จริงๆ
เฮ้ยสุดยอดเลย
สุดยอด
อ่า
เป็นงานประกวดดีไซเนอร์
ครับ
นี่ภาพที่เห็นเป็นไงคะเป็นรูปแบบการออกแบบเสื้อผ้าค่ะ
โอ้ เสื้อผ้า and accessory
ถูกต้องค่ะเสื้อผ้าและอ c เซสซอรี่นะคะซึ่งปีนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะจะได้รับเงินรางวัลถึง
อืม
100,000 บาท
โอ้
เยอะนะ
เยอะเยอะ
แล้วนอกจากนั้นยังได้เป็นศิลปินของบริษัทสิงห์ด้วยที่เขาจะคอยปั้นให้รวมไปถึงที่เขาจะแบบ เหมือนแบบส่งให้ออกจำหน่ายได้ด้วย เขาจะดันค่ะ ให้ออกวงจำหน่ายเป็น Young Collection Limited Edition ด้วย
อ๋อ
นะคะ ที่ร้านสิงห์ไลฟ์สาขาสยามเซ็นเตอร์ชั้น 3 ค่ะ แล้วก็สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ครับ
2 ด้วย ก็ต้องรอดูผลงานของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้กันนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศงานแถลงข่าว
อืม
เดี๋ยวจะมีโชว์แบบแฟชั่นโชว์ด้วย เป็นของปีที่แล้วที่เขาได้รางวัลมา
อ๋อ
นะคะ ก็มีการประกวดหลายประเภทนะ
นี่ฮะ
อย่างมีของคอลเลกชันก็จะเป็นชุดเสื้อผ้าก็มี 3 ชุดค่ะ มีสิงห์เวิร์กเป็นของสุภาพบุรุษเป็นชุดทำงาน
อืม อุ้ยน่ารักจังเลย
อันนี้สิงห์ Lady Line เป็นสำหรับผู้หญิงค่ะ
อืม
ส่วนของสิงห์ไม่ใช่
นี่ผู้หญิงเหรอครับคนเมื่อกี้
คนเมื่อกี้ผู้หญิง
อ๋อ
คนนี้ไม่ใช่
ไม่แน่หรอก ไม่แน่เสมอไปหรอกบางทีเราก็ดูด้วยตาเปล่าเราก็ไม่ค่อยรู้หรอกพักหลังอ่ะอืม
<laughs> หมายความว่าไงเนี่ย เหรอเหมือนพี่อะ
ใช่
โอเค แล้วก็มีสิงห์เพลย์เป็นชุดสุภาพบุรุษชุดลำลองเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะ
อืม นี่
อารมณ์ประมาณนี้
โอ้
คือเขาเน้นให้ออกแบบโดยที่สามารถใส่ทำงานใส่เดินทั่วไปได้ด้วยไม่ใช่ว่าฟูฟ้าฟูฟ้า
อ๋อ
ไม่ใช่อาร์ตเกินไป
ปุ๊บ ไม่ได้อาร์ต
ไม่ใช่อาร์ตเกินไป
อืม
เกิน ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ครับครับ
ฮะไม่ใช่อาร์ตเกินไปถึงจะ
นะคะ
เออ
ทำได้
แล้วนอกจากนี้ก็มีการออกแบบกระเป๋าเข็มขัดฟรีเพย์เครื่องประดับต่างๆนะคะ ก็ไม่ระบุประเภทค่ะ ก็ส่งผลงานเข้าร่วมกันได้นะคะ
อืม
และจะต้องเป็นผลงานที่ไม่เคยส่งเข้าประกวดที่ไหนมาก่อนด้วย แล้วก็จะส่งต้นฉบับมาได้ค่ะ ที่โครงการสิงห์ไลฟ์เข้าไป search หารายละเอียดกันได้ค่ะ
อืม
งานนี้เขาก็ให้เข้าไป search ใน www.singlife.com นะคะ เข้าไปดูกันได้ ถือว่างานนี้คุ้มค่ะสำหรับเด็กๆดีไซเนอร์เอาบอกไว้ก่อนว่าอายุเนี่ยไม่เกิน
อืม
27 ปีนะคะ
อื
ถึงจะเข้าร่วมการแข่งขันได้
ม good
คือถ้าแก่ไปอย่างพวกพี่ๆเนี่ยก็คือเข้าร่วมไม่ได้นะจ๊ะ
กูด
อืม
กูด
เกิด
กูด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 มากโอเ
อื
เป็น
ม
ค
อะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย
art โอเคโอ้โห
อะไร
นี่คือการวางเส้นที่แบบว่ามันเป็นศิลปะชั้นสูงขนาดแท้จริงๆ
แต่จริงจานเนี่ยจะบอกตรงนี้นะคือเราวางไอ้พวกนี้ผิดนะ
ยังไงอาจารย์ ว่ายังไงฮะ
เหรอ
ถือ
ปกติต้องยังไง
ถือถือถือ
ถือโอเค
ถือ ปั๊บ
ปั๊บ
ปั๊บเข้าให้
แล้ว
วางกับพื้น
นี่คืออาร์ตของแท้เอาแล้ว
โอ๊ย
อาร์ต
กล้องจะจับยังไงเฮ้ย
อะไรนะ
วางตรงนี้ดิ
อ้าวเอาวางนี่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 
วางตรงนี้นี่
เล่นอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
การวาดรูปเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปตั้งบนฐานแล้วไปยืนวาดตลอด
เมื่อย
อาร์ตอย่าไปทำเหมือนคนอื่นอย่าไปทำเหมือนคนอื่น
เออ ขอโทษ
อันนี้อะไร
อะไร
นี่อะไร
พี่
ก้านไง
เดี๋ยวก่อนมานั่งตรงนี้ดีกว่า
อะไรอะ
ไปนั่งอะไรตรงนั้นมานั่งตรงนี้
ไม่ได้ตรงนั้นคนมันเยอะอารมณ์พี่ไม่พุ่งพล่าน
ไม่ต้องเลยเขาบอกมานั่งตรงนี้
เดี๋ยวมันวาดรูปมาไม่ได้อะ
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
มานั่งตรงนี้
เอ้าทุกทีเราก็เล่นอยู่
อืม
จะนั่งตรงนี้ไหม
ข้างหลังนะ
ไม่
เอ๊ะยังไงเดี๋ยวตีเลย
เฮ้ยอาร์ตอันนี้ art มากไปข้างหน้าเขาหน่อย
อาร์ตเหรอ
มานั่งหน้า
โอเคนะไป art ไป art กันดีกว่า
อ่ะพอมาอยู่ข้างหน้า
มานั่งข้างหน้าเร็วๆ
อยู่ข้างหน้าปุ๊บ เราก็ใส่ไอ้นี่เหมือนเดิม
โอ้ย ไม่มีที่เรานั่งเลย
อ้าวเฮ้ย ทำไมเราก็วางอย่างนี้แหละ
อ้าวเหรอ
โอ้โหโอ้ยนี่ art จริงๆนะเนี่ย
นั่งว่ากันไปเลยนะคะ
ได้ฮะ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเนี่ยคือของรางวัลที่คุณผู้ชมจะได้ คุณผู้ชมบอกว่า
หลายคนต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะกด SMS โทรศัพท์เข้ามาโอ้โหกระหน่ำจริงๆเพราะว่ามันเป็นของฝีมือศิลปินของทั้งสองคน
ไม่ส่ง SMS แล้ว
ใช่
เก่งจริงเฮ้ยอันนี้ไม่เสร็จ
อะไร
เอาอันนี้เสร็จก่อน
เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บเดี๋ยวค่อยมาตามเก็บ
เดี๋ยวคอยดู ว่าภาพมันจะออกมาเละเทะขนาดไหน
เดี๋ยวให้พี่ต่อนะ
ได้
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะคะเป็นการเปิดตัวสีสันในเบอร์ลินของ Fashion Week ค่ะ ไปดูภาพกัน
เชิญ
ให้สองคนนี้เขาวาดกันไปค่ะอันนี้เป็นงานที่เริ่มขึ้นมาเมื่อวานก่อนนี้นี่เองเป็นการเปิดตัวรถไฟขบวนแรกด้วยแนวแฟชั่น
อืม
street culture ค่ะเป็นการผสมผสาน street fashion กับความเป็น haute couture นะคะเน้นความเนี้ยบแล้วก็เป็นเทคนิคในการตัดเย็บแบบเสื้อผ้าแบบชั้นสูงนี่เขามาเดินแบบกันในรถไฟเลยนะ
อื
ก็
ม
In trend ไง in trend ไง
เป็นการเปิดตัวเวที
เหรอ
in trend ของแท้เลยเนี้ย
ฮอล
ทำไมอ่ะ
อะไร in trend
รถในรถไฟ
เออ
ในรถไฟโอเคนอกจากจะ
ครับผม
เออ
เปิดเวทีในฮอลให้เหล่าบรรดาแบรนด์ดังร่วมดีไซเนอร์เนี่ยก็มีการโชว์ผลงานของช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะแล้วก็มีการจัดเทศกาลแฟชั่นแห่งกรุงเบอร์ลินหรือว่า Berlin Fashion Week เนี่ยเขาก็เป็นการเนรมิตรถไฟให้เป็นแคทวอล์กนะคะก็มีการมาเดินแบบกัน ก็เอ็กเซ็กซี่กันไปนะคะ เดี๋ยวพี่หนูว่าพี่อุ้ย พี่ลองหันไปดูสิ
art จริงๆ
สาวๆอ่ะ
เออสวยสวยสวย
ไอ้รูปตรงกลางชักดูไม่ค่อยดีว่ะ
สวยไหมสวยไหม
ไอ้นี่ก็เริ่มต้นผิดด้านบ้างเปล่า
นี
ไอ้รูปตรงก่ลางมันเริ่มดู
เป็นภาพบรรยากาศในรถไฟนะคะ
ไม่เริ่มมาจากข้างบนมาก่อนเลย art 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 ต้องเริ่มจากข้างล่าง
มันต้อง ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเออ
โอเคโอเค
ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะวันนี้เรื่องที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมก็จะมีแต่เรื่อง
เราปล่อยไว้อย่างนี้แหละอันกลางเนี่ย
art เป็นเรื่องแฟชั่นเรื่องศิลปะนะคะแล้วก็ดูสองคนนี้นี่ศิลปะสุดๆค่ะ
เออ มันจะเปิดตรงไหนละออมโร
เปรอะมากพี่
อืม
มาถึงอีกเรื่องนึงดีกว่าอันนี้เรื่องนี้เด็ดพี่เขาใช้ปาก
หืม
ฮะ
อะไรนะ
พี่โอ้พี่ก็ชอบ
เหรอคะ
เฮ้ย
เออ
เขาใช้ปาก
จริงป่ะ
โอ้อย่าว่าแต่ปากเลย
พี่
อะไร
อย่างอื่นก็ใช้
เหรอ
อะไรบ้าง
เอาฟันเฟินแล้วก็กินข้าวไง
อ๋อกินข้าว
อืม
ไม่อันนี้เขาใช้ปากในการวาดรูป
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยชมหน่อยชมหน่อยขอชมหน่อย
จริงๆ
อืม
ขอชมหน่อย
จริงๆนะไปชมกันเลย
ไปดูหน่อยฮะใช้ปากในการวาดรูปฮะ
ครับสุดยอดเลยนะ
นี่เขาใช้ปากเขามีชื่อว่านาตาลีไอลิชค่ะ
เฮ้ย แจ็ค
นี่จุ๊บลงไปเต็มๆ
เราเจอแนวใหม่แล้วแจ็ค
เธอเป็นคนหน้าตาน่ารักมากเลยนะพี่ต้องดูภาพที่เขาวาดออกมาเสร็จแล้วสวยจริงๆออมดูแล้วเขาบอกว่า
เกรงว่า มันจะล้างยากนะ เหรอ
อันนี้เป็นการทำงานด้วยปากค่ะอาจจะดูเหมือนแบบใช้คำสั่งนะเปล่าไม่ใช่เธอทำงานด้วยปากจริงๆเอาปากวาดรูปเอาปากเป็นการประทับสีลงไปนะคะเธอบอกว่าอาจจะเหนื่อยล้านิดนึงเพราะว่าเวลาวาดรูปถ้าวาดรูปเนี่ยเราก็จะใช้มือมันก็จะมีระยะห่างของสายตาแต่อันนี้เธอต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้ขนาดนี้ก็จะค่อนข้างปวดตานิดนึงนะคะแล้วก็หมดลิปสติกไปหลายแท่งเลยทีเดียวนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเป็นหน้าของผู้หญิงนะคะ
อืม
ใช้ลิปสติกทำโอเค
สวยมากๆก็ค่อยๆบรรจงจูบลงไปนะคะแล้วก็มีการแรงเงาด้วยนะ
อืม
สวยจริงๆค่ะ
คือเขาเป็นคนประเทศอะไรน้องออม
เป็นคนประเทศอะไรอะคะ
หรือว่าเป็นคนทุกประเทศครับออมอย่าเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นคนทุก เขาเป็นคนทุกประเทศอะพี่
อ่า
จริงๆ
นี่
พี่สนใจจะ วาดรูปด้วยลิปสติกไหมคะ
ได้ไม่มีปัญหา
หนูมีลิปสติกมาให้พี่ค่ะ
พี่จัดการให้ได้ไม่มีปัญหา
พี่จัดการให้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหา
ทีมงานจะให้พี่แจ็คเขาประทับลงบนเสื้อดีหรือว่าบนกระดาษดีคะ
โอ้อาร์ตจริงๆ
ครับ
ทีมงานบอกว่าเริ่มคิดหนัก
บนเสื้อเลย
บนเสื้อเลยเหรอคะ
ประธานโทษไอ้นี่อะไรฮะเนี่ย
แล้ว
<laughs> คุณไม่รู้ความหมายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทุกอันที่ทำเนี่ยมันมีความหมายผมไม่ใช่ว่าแต่มานั่งสักแต่ว่าขีดขีดขีด
ฮะ อ่ะ <laughs>
พี่
อาจารย์อยากถามเดี๋ยวเส้นแรกนะบอกตรง
มันคือความสมบูรณ์บนโลกใบนี้
เหรอ
เส้นแรก
สมบูรณ์อะไรวะนะ
สีแดงสีแดงหมายความว่าไง
เริ่มมาตั้งแต่สีเขียวก่อนสีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นก็คือ
เหรอคะ
อ๋อ
ต้นไม้ใบหญ้าที่มันเติบโตอยู่ทุกที่บนโลกใบนี้ส่วนสีน้ำเงิน
ออมออมอ๋อเดี๋ยวออมเดี๋ยว
เฮ้ย ใจเย็นดิ
ออมเดี๋ยวสิใจเย็นสิ
อะไร
ให้อาจารย์อธิบายเสร็จเรียบร้อยก่อน
พี่เลอะทุกรายการเลยอ่ะพักหลังอ่ะ แม่ดูทุกรายการเลยอ่ะ ที่แล้วเกงรัดติ้วเลย
อะไรล่ะ เร็วๆ
อืม
แล้วไงต่อ
ส่วนสีฟ้าเนี่ยหมายถึงท้องฟ้า
เหรอคะ
สีแดงหมายถึงดวงอาทิตย์
ใครไม่บอกใครก็รู้
มันคือความ นี่ไง นี่ไงผมว่าแล้วผมมีความหมายไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะมาขีดเลอะเทอะเปื้อนไม่มีนะ
พี่ มันติดไปปะ
มันติดอ้าวรูปวาดมันก็ต้องติดสิครับ
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจะได้เป็นของรางวัลในวันนี้ไปนะคะคุณผู้ชมบอกว่า SMS ไม่อยากจะส่งแล้วดูดิ เงียบเลยอะ
ส่งเข้ามาเยอะๆรับรองว่ามีตัวเดียวในโลก
ส่งมาเยอะ เอ้ยมันอาจจะมีมูลค่านะ
พี่หนูอยากเห็นพี่วาดรูปด้วยปากอะ สักหน่อยนะ <laughs> ยอมแต่โดยดี
ความเกรงใจมีไหมเนี่ย
อืม ป๊าบก็ให้
<laughs> นี่หนูยอมของหนูเสียสละให้เลยเนี่ย
ความเกรงใจมันไม่มีแล้ว
อืม
ดีมาก ความเกรงใจไม่เคยมีอ่ะ เอาดูสภาพเนี่ยแจ็คใหญ่อ่ะ แจ๊คใหญ่เนี่ยทำรายการผีเนี่ยไปความน่าเชื่อถือหายหมด
อืม
แล้วเม้มปากหน่อยจุ๊บลงไปด้วย
เอาตรงไหน
เอาตรงไหนก็ได้ เร็ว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  โอ้โหเละเทะเริ่มเละเทะนะคะ
อืม
เราเล่นมั่งดิ
นะ
เราขอสีชมพูจุ๊บลงไปมั่งดิ
ได้เอาที่เอาที่
ยังไงยังไงยังไง
อืม
ยังไง
หุย
มันหมายถึงอะไรรู้ไหม
ปากใหญ่มาก
เอาไม่อยากรู้ฮะ
เหมือนอะไรรู้ไหม
ฮะ อะไรอุ้ยนี่บ้า อุ้ยบ้าตกใจไปเลย อืม มาเขาให้
โอ้โหเริ่มเยอะพี่แจ็คเริ่มเยอะ
เอ้ย
สุดยอด
มาเล่นมั่งดิ
นั่น
ปากแจ็ค
เอ้ย
เบาๆลิปสติกเบาๆอยู่มุ
โอ
ของพี่ก็เบาๆ
้
มเสื้อด้านขวานะคะมุมเสื้อด้านขวา
เหมือนกัน
อืม
ของพี่แจ็คไม่เบาเลยนะคะ <laughs> อันนั้นกินเสื้อเหรอพี่
ประทานโทษนั่นปากเหรอฮะ
<laughs> แทบจะอมปากขวดเบียร์ได้เลยนะ
อืม
น่ารักจริงๆเราวาดบ้างสิ
นี่อ่ะเอาถือเลยถือได้ถือได้ถือได้
ไหน
โอ้ยเมื่อย
เริ่มแก่กันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
นี่มันรายการอะไร
อ่ะ
นี่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันไปก่อนแล้วกันด้วยภาพบรรยากาศการวาดภาพแบบนี้แหละ
อ่ะพักกันเหรอ อืม
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเสร็จช่วงหน้าเสร็จแน่นอน
อ่ะใครช่วยเอาพี่มัมไปเก็บที
แน่นอน
<laughs> ทาปากก็เหมือนพี่มัมอะ
ไปพักกันก่อนสักครู่นึงค่ะ